ระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่ลดลงอย่างรวดเร็วในปีนี้ส่งผลให้ผู้ประกอบการค้าขายชายแดนด้านอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายต้องชะลอการขนส่งสินค้าทางเรือส่วนสาเหตุนั้นคาดว่าเกิดจากการสร้างเขื่อนในประเทศจีนและก็ภาวะภัยแล้งในพม่าและลาว บรรยากาศการค้าบริเวณท่าเรือเชียงแสนจังหวัดเชียงรายในช่วงนี้เป็นไปอย่างเงียบเหงาแต่ละวันนั้นมีเรือสินค้าจากประเทศลาวพม่าและจีนนำสินค้าประเภทของแห้งและผักสดผลไม้ไปเทียบท่าไม่มากนักหลังระดับน้ำในแม่น้ำโขงลดลงอย่างรวดเร็วบางช่วงตื้นเขินทำให้เรือบรรทุกสินค้าติดสันดอนไม่สามารถเดินเรือได้ หัวหน้าสำนักงานขนส่งและพาณิชย์นาวีจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่าทุกปีน้ำในแม่น้ำโขงจะเริ่มแห้งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนแต่ว่าในปีนี้น้ำลดเร็วบางช่วงเหลือระดับน้ำเพียง2 เมตรทำให้เรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ที่ท้องเรือกินความลึกของน้ำประมาณ1 เมตร 80 เซนติเมตรต้องติดค้างเนินทรายโดยเฉพาะบริเวณหาดป่าเหลวและบริเวณสามเหลี่ยมทองคำส่วนสาเหตุนั้นเชื่อว่าเกิดจากการกักเก็บน้ำของประเทศจีนเพื่อก่อสร้างเขื่อนแห่งสุดท้ายในแม่น้ำโขงบริเวณระหว่างเมืองจิ่งหงกับกวนเลยรวมถึงภาวะภัยแล้งทำให้ลำน้ำสาขาของแม่น้ำโขงในพม่าและลาวมีปริมาณน้ำที่ลดลง
ส่งผลกระทบแน่นอนตอนนี้การเดินเรือนี้ มีผลกระทบต่อการเดินเรือเป็นอย่างมากตอนนี้เรือติด ที่ หาดปะแล้วแล้วก็ตรงเหนือสามเหลี่ยมทองคำช่วงพม่าลาวก่อนเข้าท่าเรือเชียงแสนเนี่ยก่อนเข้าเขตไทยเนี่ยมีติดแล้วตอนนี้ ทำให้เรือสินค้า ลดอัตราการบรรทุกของ เรือลง ทำให้ต้นทุน ประกอบการเนี่ยสูง
ผู้ประกอบการค้าชายแดนด้านอำเภอเชียงแสนต้องลดปริมาณการบรรทุกสินค้าลงจากเดิมที่บรรทุกประมาณลำละ300 ตันเหลือประมาณ 150-200 ตันเพื่อให้เรือสามารถผ่านเนินทรายและมีต้นทุนที่สูงขึ้นผู้ประกอบการบางรายชะลอการค้าในช่วงนี้ลงเพราะว่าเพื่อลดความเสี่ยงในการขาดทุนขณะที่ท่าเรือเชียงแสนก็เตรียมทำหนังสือไปยังคณะกรรมการว่าด้วยการเดินเรือพาณิชย์ในแม่น้ำล้านช้างแม่น้ำโขงหรือว่า JCCN ของจีนเพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการแก้ไขปัญหา